สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Mondsurvival Channel วันนี้เกม Black clover M กัน ซึ่งในวันนี้พวกเรานะขอแล้วพวกเรานะได้เห็นพวกพวกกองทัพซอมบี้นะซากศพกองทัพซอมบี้หรือกองทัพซากศพบุกบุกโจมตีผู้บงการซากศพพวกนี้ก็คือลาเดสนะครับสปีโต เขาเป็นผู้คุมศพแต่พวกผมนะกับหัวหน้าหน่วย โบมูเรียนก็จัดการมาได้ครับ แล้วพวกเราก็ได้รู้ว่ายังมีผู้คนบงการอยู่ ตอนนี้พวกยูโน่พวกทีมของยูโน่นะก็ ก็ถูก ถูกพวกศัตรูนะพาพาไปที่อื่นเพื่อแยกทางจากกัน ตอนนี้เราต้องไปที่เข้าเมืองเขตเมืองใหม่กันนะครับ ไปกันเถอะครับผู้ชม สู่มุ่งหน้าเขตเมืองใหม่ ผู้ต่อสู้คือเรากองทัพซอมบี้เหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยเออจริงด้วยผมแนะนำตัวละครตัวใหม่ให้ นี่คือหัวหน้ายามิ ตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่ผมชอบที่สุดมันคือยามิสุคิโร่ ยามิขาวแห่งโนกระทิงดำผมน่ะเพิ่งสุ่มได้ตั้งแต่ตอน เมื่อวานนะครับงั้นเราไปเริ่มกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค อะเดมีอะไรบางอย่างวิ่งมา ฮึ่เจ้าพวกหน่วยอัศวินเวทมนต์มากันพร้อมหน้าแล้วสินะ แล้วก็ ติดกับดักพันนั้นกันหมดแล้ว งี่เง่าชะมัด เอาล่ะ ขอรับมานาความอ่อนเยาว์ตอนนี้เลยละกัน ฮี อุ๊ยตาย มีคนรอบจับเวทมนต์มิตินั่นได้ด้วยแฮะ อืม อืม อุ๊ย หนุ่มหล่อระเบิด ถูกสเปคสุดๆ นี่นี่มาทำเรื่องสนุกกับฉันไหม ถอยห่างจากคนพันพวกนั้นซะ ป้า ว่าใครป้านะ แกตาย บอสออกลงแล้ว ได้มาแห่งพาที่คิงแคทเธอรีน ก็น่าสุขดีนี่ ก็มาสิครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่หรือบอสใหญ่ก็ไม่คณามือผมหรอก อืม งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง โอเค เท่านี้ก็จะ อึดกว่าที่คิด กางโล่ก่อนเพื่อความปลอดภัย โอเค อีกนิดเดียวเท่านั้น ปิดฉากล่ะ เวทมนต์เลียนแบบภาวายุ นี่รับร้องขอร้องร้องขอชีวิตเซลซี่ ไม่งั้นจะฆ่าแล้วนะ มีเรื่องอยากถามเธอตั้งเยอะแยะเลยนี่ ฟังอยู่เปล่า นี่นี่บอกหน่อยสิ อ่าโนหูไม่สนใจแกหรอก ฉันก็แค่ โอ้โหโนหูไม่สนใจแก ไม่สนใจหรอก ฉันก็แค่ ไม่อยากแพ้ อืม ไม่ใช่กับอัสตา ฉันหรอกนะ อือหือ โอ้โห ลมพายุกาลมกระจัดกระจาย มีเหมือนเขากำลังควบคุมความเวทเลยอยู่ อืม อืม เออ มานารวมกัน ความรู้สึกแบบนี้ เจ้านี่ควบคุมมานาได้งั้นเหรอ ฉันบอกให้แกรู้แกรู้เรื่องหนึ่งนะ ฉันบอกให้แกรู้เรื่องนะ ฉันน่ะ เกลียดความพ่ายแพ้มากเลยล่ะ เวทมนต์พูดลม ลมหายใจแห่งซิล อือหือ อือหือ โอเค โอ้โห อร่อย โอ้ กินจุอะไรอย่างนี้ยายเป๊กนี่ ดีมาก กินเข้าไปเรื่อยๆเลย ค่ะ อือหือ เอะเด เอ๊ะ เออ แม่มดนี่นาสตูบู มานาไม่พอ ต้องแย่งมานา อืม เด็กนั่นมีมานาล้นลานจนผิวเปล่งปลั่งไปหมด ต้องแย่งมาให้ได้ เออ เอามา อ้าว ที่ว่านั่น หมายถึงอาหารฉันเหรอ ไม่นะ ไม่นะ เอามา ก็บอกว่าไม่ยังไงเล่า อืม เวทมนต์สร้างนุ่น การโจมตีของแกะลับ อือหือ สุดสุดยอด ไม่ว่าใครก็ห้ามแตะต้องอาหารของฉัน อืม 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 เวทมนต์ที่มีพลังไร้กาจเมื่อกี้ มาจากเด็กคนนี้งั้นเหรอ ว้าวเสื้อคลุมของกระทิงดำ เด็กเสื้อคลุมของกระทิงดำ เด็กคนนี้จริงๆนั่นแหละ คุณช่วย ช่วยอาหารฉันเอาไว้ เชิญ เออ เชิญ แต่ยังไงก็ไม่รู้หรอกนะ ขอบคุณ อืม อ้าวเฮ้อเออเออเจ้าชายเอาอาหารมา มาโปรดแล้ว อืม อย่างน้อยก็ต้องใช้ผู้ใช้เวทมนต์มิติบุกเข้ามาในเมืองหลวงอีกคนหนึ่งแน่ เพราะการลุกรานครั้งนี้จำเป็นต้องใช้เวทมนต์มิติในระดับที่ใหญ่มาก เจ้านั่นอยู่ที่ไหน เป้าหมายของแกคือการแก้แค้น แต่ฉันสัมผัสได้ถึงการโจมตีครั้งนี้มีจุดประสงค์ใหญ่ กว่าอยู่เบื้องหลังสินะ ฮ่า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  เป้าหมายแท้จริงนะ ก็คือนายแหละโฟเกเลียนโวมิเลียน ให้ฉัน ให้ฉันเหรอ อืม มีบางอย่างอะไรกดมา เออ นี่มันเวทมนต์มิติ ทำ ก็ได้ไม่เข้าถ้ำเสือไม่ได้ลูกเสือ ท่านพี่โฟเกเลียน ที่นี่มันอะไรกัน โอ้โห เอาท่านพี่ไว้ที่ไหน เอาท่านพี่ไว้ที่ไหน เลโอโป เจ้านั่นน่ะ นั่นน่ะไม่ใช่ผู้เวทมนต์มิติหรอก เวทมนต์มิติน่ะที่แม่นยำก็เมื่อกี้ ผู้ใช้ต้องอยู่ใกล้กว่านี้ ใกล้ๆแน่นอน อืม เอ๊ะ อืม อยู่ในกองซากศพสินะ ตรงนั้น โอ้ แฝงตัวอยู่ในกองศพงั้นเหรอ มองออกจนได้นะ อืม แต่ดูว่าดูเหมือนจะจบแล้วล่ะ โอ้ แขนขาด แขนขาดเลย โอ้โอ้ย โอ้ ไม่นะท่านพี่ ท่านพี่ไม่จริง ท่านพี่จะแพ้ได้ยังไงอ่ะ นี่มันกริมัวของหัวหน้าเฟอร์เกเลียนนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้ากริมัวยังก่อตัวเป็นรูปร่างอยู่ล่ะ ก็แปลว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ฮึม บรรลุเป้าหมายแล้ว ไปกันต่อก่อนที่สมาธิหน่วยอัศวินคนอื่นๆจะมาเถิด ดาเดส หยุดนะ ยังหลอกหน้า อืม แกชื่ออาร์ตาสินะ อีกไม่นานฉันจะฆ่าแกและเอาเป็นของเอาเป็นของเล่น รอให้สนุกเถอะเจ้าเด็กบ้า เอานี่ไปกิน อ่าทำอะไรของแกน่ะเจ้าเด็กบ้า แย่ละสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้านั่นน่ะจะคลายเวทมนต์มิติของฉันได้ ทำร้ายคนอื่นซะขนาดนั้นยังมีอะไร ยังมีน่าจะพูดอีก นี่ก็คือความเจ็บปวด สิ่งที่แกมอบให้คนที่ไร้ความผิดขณะที่หัวเราะไง พอได้แล้ว การบาดเจ็บและหลั่งเลือดเป็นสัญลักษณ์ของผู้อ่อนแอ คนที่พลังเวทอ่อนด้อยทุกคนที่พลังเวทเหนือกว่าเล่นงานมันก็ดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะสวัสดิ์ที่ไม่มีพลังเวทอย่างแกนะ ฉันยังอยู่เพื่อไม่ให้แกมาทำแบบนั้นแหละ ถึงจะเป็นคนที่ไม่มีพลังเวทก็แข็งแกร่งที่สุดได้ ฉันจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์เพื่อพิสูจน์เรื่องนั้น เฮ้ยอย่าเข้ามานะถอยไปวอทอสทำอะไรสักอย่างสิ ได้ข่าวจากท่านผู้นั้นก็เลย ลองมาดูนะ สู้กับเจ้าพวกนี้แบบนี้น่าสมเพชชะมัด พลังเวทที่เย็นจนทิ่มแทงแบบนี้ มีบาง อุชิไม่ได้ขอให้มาช่วยสักหน่อย แต่ว่าทีนี้สถานการณ์ก็พลิกแล้วล่ะ มีการโจมตีของพวกเนตรมารคนอื่นด้วย อือหือโอ้หน่วยอัศวินเวทมนต์คนอื่นก็มา มาแล้ว อือหือทุกคนกลับมาแล้วเหรอ อืม บังอาจพัดไปจนถึงที่แบบนั้นซะได้ป้าน่ะระยะทางขนาดนั้นยังกลับมาได้ขนาดนี้นี่ ฮือ ถ้าต่อสู้กันแบบนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ถอยเถอะ อย่ารีบร้อนสิเวทมนต์ประหลอดฝนสีเงิน เวทมนต์เจลซาลาแมนเดอร์เนอะแน่ เวทมนต์แค่นั้นฝนของเราทะลุได้อยู่แล้วน่ะ อุปกรณ์เวทลับพัชอัลฟาพิเศษดูซับ อุปกรณ์เวทนั้นอะไรกัน โอ้โหอ่า ไม่นะอาสตา ขอตัวไปแล้วนะ จำเอาไว้ทีเถอะเจ้าพวกหน่วยสวิเวทมนต์ พวกเราคือแน่มาแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนเป็นผู้ที่ทำให้อาณาจักรโคเวอร์ล่มสลาย ไม่นะ ตัว พระเอก อาสตา อุ้ย อาสตาถูกพาตัวไปแล้ว ต้องไปช่วยอาสตา โนเอล ไม่ไหวหรอก เราน่ะไม่มีวิธีแกะรอยพวกนั้นนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าพอเจอแล้วจะมีอะไรอะไรรออยู่ด้วย ทำไมล่ะ ตอนนี้ต้องปกป้องเมือง หลวงให้แน่นหนาก่อนนะ ยังไงไม่แน่ว่าจะมีศัตรูอยู่แค่นั้นหรอกนะ อืม ไม่มีเวลาหรือพลังเวทที่จะแบ่งไปช่วยคนแบบนั้นหรอก เฟอร์เกเรียน เป็นยังไงบ้าง เขาจะรอดไหม อืม เวทมนต์ เวทมนต์ของฉันแค่ปฐมพยาบาล ก็เต็มที่แล้วค่ะ ต้องพาไปที่ตึกรักษาแล้วใช้เวทมนต์ รักษาระดับสูงก็กว่านี้ไม่อย่างนั้นแล้วก็ อืม เป็นถึงหัวหน้า หน่วยดูไม่ได้เลยนะ ตระกูลเวอร์มิเลียน เองก็ตกต่ำน่าดูรู้สึกอายจังในฐานะเชื้อพระวงศ์ด้วยกัน ท่านพี่โซลิกทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ อืม พวกเรานะคืออัศวินเวทเวทมนต์ ถ้าไม่ชนะอยู่ไปก็ไม่มีความหมายหรอก แต่ว่าโซลิก พวกเราน่ะไม่ได้อยู่ในสนามรบนะแย่จริงยิ่งกว่านี้นั้นนะอีก คุ้มกันเมืองให้แน่นหนาซะ อย่าให้ความเสียหายลุกลามกว่านี้นะ เอ้ยครับ เออ ที่นี่มันที่ไหนกัน นี่มันอะไรกัน แย่แล้วสิ เราถูกศัตรูจับตัวมาหรือเนี่ย อืม อ่า ตื่นแล้วสินะ ฉันตรวจสอบเธอกับกีมือของเธอแล้วก็ต้องทดลอง นั้นก็ชำแหละเธอ ดี ฉันจะตรวจสอบทุกซอกทุกมุมเลย แต่คิดว่าได้รู้อะไรบางอย่างก็ตื่นเต้นแล้วสิเราใหญ่นี่อันตรายแฮะ แต่การของเราก็อันตรายด้วย ว่าไง กำลังรออยู่เลย อืมฮะ จะจะเจ้านี่ จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียตโนวาโคโน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะทำไมผู้ชายคนนี้ ว่าว่าไงเมืองหลวงเป็นยังไงบ้างฆ่ามัน โอเคมาถึงแล้วนะหัวหน้า เรียกมาแพทิตกอก กอก นี่เอาเถอะยังไงก็เป็น แค่นี้พวกเนตรมารพระอาทิตย์ก็เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย โอเค ต่อด้วยคุณเคียโต มาเลย อาสตาวันนี้คงไม่ถูกจับทดลองชำแหละนะเป็นห่วงจังเลย อืมโอเค โอเคจัดการชนะแล้ว อย่าดูถูกพวกเราให้มากนักนะพวกเน็ตมาน อืม เวทมนต์พันธการเวลา การโคโนมอส พุทธาจับทุกคนได้แล้วอ่อนแอกว่าที่คิดหรือ จงรีบลด เวลาชั่วขณะที่ดำเนินไปอย่างไม่สิ้นสุดซะ อ่าว่าไงอัสตาคุงดูเหมือนดวงสมพงษ์กับเธอแฮะ อ่าครับ จากการเจ้าพวกนี้เก่งขนาดทุกคนได้พริบตา นี่นะหรือพลังของจักรพรรดิเวทมนต์ อืม ตั้งเป้าจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ใช่ไหม ถ้างั้นก็ดูให้ดีล่ะอย่าละสายตาล่ะเพราะนี่คือเศษเสี้ยวสินเธอต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะ อืม นี่นะหรือผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดที่เรากำลังตามไล่ตามอยู่ จอมเวทที่เก่งที่สุดในอาณาจักรที่เราต้องก้าวข้ามไป อืม ลุกไหวไหมหรือเปล่า ได้เห็นพลังของจักรพรรดิเวทมนต์ต่อหน้าจนตัวสั่นไปไม่หยุดเลยฮะ เจ้าบ้าเอ้ยหยุดสั่นสิเขาจะไปยอมแพ้กัน อืม อืมอืม ไม่จำเป็นต้องช่วยสินะ ไม่อยากจะยอมรับหรอกนะแต่พวกนายน่ะมีเวทมนต์ที่น่าสนใจดีน่าตกใจใช่ไหมเอาล่ะมีเรื่องอยากถามพวกนายหน่อย อัญมณีในแผ่นหินนี่คืออะไร ไม่เคยเห็นอักษรกับลวดลายแบบนี้มาก่อนเลย พวกนายคิดว่าไอ้นี่ไว้ ไว้ทำอะไรเหรอ อืม ถึงจะถามไปอยู่พระเวทนั้นคงทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เอาล่ะ ไว้ค่อยถามที่อาณาจักรโคเวอร์ก็แล้วกัน เตรียมตัวให้ดี มีอะไรบางอย่างกำลังมา เดี๋ยวบอกนะว่า บิ๊กบอสแห่งหัวน้ำแสงนี่คืออะไรกัน นี่อย่าบอกนะว่าเป็นหัวหน้าพระที่เที่ยงคืน โอ้โห แสงโคตรแสบตาเลยเราคุณผู้ชม โอ้ อ้าว อ้าว เสียท่าจนได้ ดูเหมือนจะพาพวกพ้องไปด้วย เวทมนต์แสงที่รวดเร็วกว่าฉันน่ะ สงสัยจะเป็นหัวหน้าของศัตรูละมั้ง ท่าทางน่าสนใจแฮะ ไม่สิ ท่าทางน่าจะเก่ง แต่ว่าหนีพ้นอยู่คนหนึ่งนะ เชื่อมต่อกันได้เสียที อยู่ที่ไหนหรือครับ จักรพรรดิเวทมนต์ ว่าไง มาร์คคุง ฉันปลอดภัยดี ขอโทษนะ งานยุ่งนิดหน่อย เลยต้องตัดขาดการสื่อสารไปนะ ทำอะไรของคุณเนี่ยแบบนี้ทุกทีเลยฮะ เอาเป็นว่า ว่าหาที่ อืม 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 นี่มันแย่มากเลย พวกเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ น่าสงสารจัง ผมว่าพวกเขาจะฟื้นไวๆนะ นั่นสินะ ทีนี้เมืองหลวงคงจะไปกันแล้วนะ แล้วเราก็ตามพวกมันด้วย พ่อหนุ่มร่าเริงจากหน่วยกระทิงดำ พระเวทมหาศาลนี่มัน ว่าไงทุกคน เหนื่อยกันหน่อยนะ จักรพรรดิเวทมนต์กับอาสตา ว่าไงทุกคนเป็นไงกันบ้าง อืม ดูเหมือนว่าเมืองหลวงจะไปปลอดภัยแล้วนะ ต้องขอบคุณทุกคนนะ ช่วยรายงานความเสียหายให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม อืม คนระดับเฟอร์โกเลียน ตกอยู่ในสภาพนี้ไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่นะ ฉันน่ะคำนวณเรื่องนี้ผิดไป ไม่หรอกค่ะ พวกเรายังอ่อนหัดกันเอง เท่าที่ตรวจสอบมา ดูเหมือน ที่เฟอร์โกเลียนสวมอยู่น่ะจะหายไปด้วย หายไปหรือ นั่นก็คือเป้าหมายของพวกมันหรือเปล่าคะ พวกมันน่ะเป็นใครกันแน่นะ อืม เท่าที่ได้ยินมาดูเหมือน จะเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่มีความแค้นกันอาจากโคเวอร์ นะ แต่เรื่องมัน คงไม่ง่ายแบบนั้นนั่นหรอก อืม อัญมณีที่ฝังอยู่ในแผ่นหินนั่น สร้อยคอ ของเฟอร์เกเรียนก็เป็นหนึ่งในนั้นหรือ อืม ยังว่างอยู่อีกหลายจุดเลย แต่ถ้าอยู่ ครบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ เป็นไปได้ว่าชาร์ลอต พูดถูก เฟอร์เกเรียนถูก จ้องเล่นงานก็เพราะ ครอบครองสร้อยนั่นอยู่ แต่ก็เป็นไปได้ว่า พวกมันเห็นความแข็งแกร่ง ของเจ้านั่นเป็นอุปสรรค ต่อแผนการของพวกเราพวกมันด้วย อืม เอาไว้สอบถามกับ เฉลยอย่างละเอียดก็แล้วกัน ไม่ว่าพวกมันจะมีแผนการอะไร สิ่งที่ต้องการมาจากพวกหน่วยนั้น นั่นก็คือความสงบสุขของอาณาจักร พวกเราต่อสู้เดิมพันกันด้วยทุกสิ่ง ผมขอตัวก่อนนะครับ พวกเราก็จะไปด้วย อะไรของหมอนั่นเนี่ย เขากำลังสามัคคีกันอยู่นะ ไม่รู้จักดูบรรยากาศซะบ้างสิ คำกล่าวไว้ว่า อย่าปลุกราชสีห์กลับมา แต่ศัตรูดันปลุกเหยี่ยวขึ้นมาแทนซะแล้วนี่ สารรูปน่าสมเพชอะไรอย่างนี้ ไม่มีคราวหน้าแล้วนะ โนเซล
มารับลูกเกือบสองทุ่มอ่ะ ดาเมน
เฟอร์เกรียน เจ้าพวกที่ทำให้แกแบบนั้น ฉันคนนี้จะฝังมันให้ได้ เอ อืม พวกเราเองก็ ต้องเก่งขึ้นกว่านี้
แล้วให้มอนกินมอนก็ไม่กิน
อืม ฝากด้วยนะล่ะ
เพราะมันเลยเวลา
คนที่จะเก่งขึ้น ขึ้นที่สุดก็คือฉัน คนที่เก่งที่สุดก็คือฉัน อืม อาสตา พวกเราน่ะ รอตายทั้งคู่ก็ดีแล้ว ในฐานะคู่แข่ง ของฉันที่รอดตายมาได้เหมือนกันมัน นายเองก็ต้องเก่งกว่านี้อีก ฉันจะต้องเป็นผู้ชายที่เหนือ กว่าท่านพี่ได้ คนที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์น่ะ คนถัดไป ก็คือฉัน คนนี้ นี่คือสัญลักษณ์แห่งคำสาบาน อือหือ โอ้ ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ แต่ดูเหมือนจะเป็นเป็นคู่แข่งได้เหลือเฟือแฮะ อืม ว่าแต่นายน่ะเป็นใครกันแน่ฟ้า เออเอ๊ะทำไมจนป่านนี้ถึงยังไม่รู้อีกล่ะ ภารกิจครั้งนี้เหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็คุ้มค่านะ ผลงานเป็นที่ยอมรับจนได้นะดาว มาด้วยล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันคงจะได้เป็นผู้นำหน่วยในเร็วนี้แหละ เตรียมตัวให้ดีต่อจากนี้จะเป็นยุคของท่านแมกนาผู้นี้แล้ว ติดตามฉันไว้ให้ดีเจ้าเปียก รับรองว่านายไปได้สวยแน่ อ่ารุ่นพี่แมกนาครับ มีอะไรหรือ ผมน่ะมีผลงานนิดหน่อยที่เมืองเลยนะคะได้รับยอมรับเลย โดยได้รับแต่งตั้งกระทันหันเป็นอัศวินเวทมนต์ชั้นล่างชั้นขั้นสามแล้วครับ เอ๊ะ อัศวินเวทมนต์ชั้นล่างขั้นสามคืออะไรเหรอ อืม ไม่รู้สิ พวกนายเป็นสมาชิกหน่วยอัศวินเวทมนต์โดยไม่รู้เรื่องคันนี้งั้นหรือ หมายถึงระดับชั้นของสมาชิกของหน่วย อัศวินเวทมนต์ พวกนายไม่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เข้าหน่วยแล้ว ดังนั้นจึงเป็นอัศวินเวทมนต์ชั้นล่างขั้นห้าเหมือนเดิม ใช้คำพูดยกย่อง กับอัสตาด้วยล่ะ เอ๊ะ ส่วนชามี่น่ะเป็นอัศวินเวทมนต์ชั้นล่างขั้นหนึ่งแล้ว อืม คุกเข่า ซาจะพูดแบบล่าง เอ๊ะ นี่ ที่ของลูกกระจอกอย่างพวกนาย ก็คือด้านหลังของท่านชามี่พาฟิสันผู้เส้นใหญ่ทรงยังไงล่ะ ดูเหมือนจะมีผลงาน จาก จากการจับโจรละมั้ง แต่ฉันน่ะก็ก็แค่สาร ก็แค่ใช้สารเตี้ยๆมากกว่านะ เชิดชูฉันซะ ท่าเต้นพิลึกนั่นคืออะไรนะ น่าโมโหชะมัด
แต่แล้ว
อืมทำได้ไม่มากเจ้าหนู แต่ว่าหัวหน้าโฟเกเรียน ฮะโฟเกเรียนน่ะเหรอยังเธอยังมาห่วงใครอีกเจ้าบ้า เจ้าคนเลือดร้อนเอาจริงเอาจังนั่นไม่มีทางตายง่ายอยู่แล้วน่าน่าคงจะ power up กว่าเดิมกลับมาแน่ๆ น่าสิครับ ดีละถ้างั้นผมเองก็ต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ ถ้าเธอน่ะพักต้องพักผ่อน เอ๊ะ บาดเจ็บหนักเกินไป เดี๋ยวก็ตายหรอก เออ หัวหน้าเป็นคนบอกให้ทำงานเองนะ ก่อนจะจบคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะอัญเชิญตัวละครให้ดู ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผู้ชม งั้นเริ่มแล้วนะ สุ่มสิบครั้ง ขออย่าเกลือนะ ขอร้องละอย่าเกลือ อย่าเกลือ อย่าเกลือ โอ้ไม่เกลือ วันนี้ต้องโชคดีแน่นอน ขอให้ด้วยตัวดี ขอได้ตัวดีด้วยเธอ โอ้โห มีตัว เอส เอส อาร์ ด้วย งั้นเริ่มไล่ทีอัน เอาจาก cover โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย บาเรลผู้ใช้เวทมนต์โคน จากเอาจาก cover เหมือนกัน อ๋อ ลอง มาร์คฟองซัว อ๋อ ที่แท้เป็นผู้ช่วยจากพัดเวทมนต์นี่เอง โอเค เอส อาร์ พวกเราก็ช่วยเธอสู้กันด้วย โอเค มาแล้ว มาแล้ว จากจาก cover เหมือนกัน โอ้โห อย่างนี้
私はみんなのシスターだから。
Healer Center Lily ตอนนี้จะอ้าวระดับ R เหมือนกัน ต่อโจนโซ ต่อไปครั้งนี้อย่าเกลือนะ จากจาก cover เหมือนกัน โอ้โห ชิดลิลี่เหมือนเดิม
私はみんなのシスター。
ต่อไปครั้งนี้อย่าเกลือได้สีทองต้องเป็นระดับ อืม ได้ด้วย ได้คุณครูแหวกแนว ต่อไปจะเป็นแบบไหนกันนะ จากหน่วยกระทิงดำอาสตาโอ้โห นี่ถือว่าเกลือหรือไม่เกลือกันนะเรา จากจาก cover เหมือนกัน โอ้โห ตัวที่บุกมา เลบูต้าซาริ นี่จาก กุหลาบ อย่าเรียกว่าหัวหน้าหน่วย เรียกฉันว่าอาจารย์สิ โอ้โห ได้ด้วย ชาลอต โรสเลอันวิหารได้ตัวดีๆด้วย เราที่มันโชคดีจริงๆ แต่ว่า วันนี้เราคงต้องจบกันแค่นี้ก่อนนะสำหรับที่ใครชอบ Black Clover อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ